นิทานเรื่อง ไข่มุกพญานาค นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านริมน้ำแห่งหนึ่ง ที่นี่มีทะเลสาบขนาดใหญ่ และมีเกาะเล็กๆตั้งอยู่กลางทะเลสาบ และที่เกาะแห่งนี้นี่เอง มีคำร่ำลือกันว่า มีพญานาคสาวตนหนึ่งอาศัยอยู่ ซึ่งเดิมที นางเป็นหญิงสาวแต่ถูกสาปให้เป็นพญานาค เพื่อรักษาไข่มุกที่อยู่ใต้ลิ้นของนาง มีคนพยายามไปเอาไข่มุกที่ใต้ลิ้นของนางหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาสักคน ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงเรื่องเล่าต่อๆกันมา ความจริงเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ ชาวบ้านต่างก็กลัวพญานาคตนนี้ เพราะเชื่อว่านางดุร้ายมาก หากมีใครก้าวเข้าไปในดินแดนของนาง พวกเขาจึงไม่กล้าที่จะเข้าไปหาเห็ดในเกาะแห่งนั้น ทั้งที่มันก็เป็นทางเชื่อมไปยังเกาะแห่งนั้นได้ แต่ไม่มีใครก้าวล้ำเข้าไป จะมีก็แต่พวกคนโลภต่างถิ่นที่รู้ข่าว พากันมายังเกาะแห่งนี้เพื่อหวังว่าจะกำจัดพญานาค ไม่ใช่เพียงเพราะว่าหวังไข่มุกเพียงอย่างเดียว พวกเขาเชื่อกันว่ายังมีสมบัติพญานาคอยู่อีกมากมาย ภายในถ้ำของพญานาค แต่ก็ยังไม่มีใครยืนยันว่ามีอยู่จริง เพราะทุกคนที่เข้าไป ไม่มีใครได้กลับออกมาอีกเลย วันหนึ่ง ก็ได้มีตายายคู่หนึ่ง เข้าไปหาของป่า ตอนนั้นเขาหลงเข้าไปในเขตของพญานาคโดยไม่รู้ตัว ทั้งสองเดินหาทางออกอยู่นาน แล้วก็เดินไปเจอถ้ำแห่งหนึ่ง ด้านหน้าถ้ำมีรูปปั้นของพญานาคอยู่ ตอนนี้นี่เองจึงได้รู้ว่าเขาได้หลงเข้ามาในเขตของพญานาคเขาให้แล้ว สองผัวเมียจูงมือกันวิ่งอย่างไม่รู้สังขาร เร็วเข้าตาเฒ่า เราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่นะ เดี๋ยวพญานาคมาเห็นเข้า เราตายแน่ๆ ทั้งสองวิ่งหาทางออก จนไปถึงหน้าผาแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าเบื้องหน้าคือหน้าผาสูง ทันใดนั้นสองตายายก็พลัดตกลงไปยังหุบเหวลึกแห่งนั้น ตอนนั้นสองผัวเมียคิดว่าต้องตายแน่แล้ว แต่แล้วทั้งสองก็ต้องแปลกใจ เมื่อร่างของพวกเขาตกลงไปยังเบาะนุ่มๆ ซึ่งความจริงก็คือลำตัวของพญานาคสาวตนนั้นนั่นเอง ที่ช่วยเอาร่างอันหนานุ่มของนางมารองรับร่างของสองตายายเอาไว้ สองตายายเห็นดังนั้นก็กลัวมาก กลัวว่าพญานาคตนนี้จะทำร้าย แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น พญานาคตัวใหญ่โต เลื้อยขึ้นมาจากผาสูง โดยมีสองตายายนั่งตัวสั่นอยู่บนหลังของมัน เมื่อขึ้นไปถึงที่ปลอดภัย มันก็นอนนิ่งๆ เพื่อให้ทั้งสองนั้นลงจากหลัง แล้วมันก็เลื้อยหายไปในป่า โดยไม่ทำร้ายใดๆ สองตายายนั้นเลย ทั้งสองถอนหายใจด้วยความโล่งอก และรีบหนีออกมาจากป่า แล้วก็เจอทางออกในที่สุด เขาได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้คนในหมู่บ้านได้ฟัง ผู้คนต่างก็หวาดกลัว แม้ทั้งสองจะบอกว่า พญานาคตนนั้นไม่ดุร้ายอย่างที่ทุกคนคิด แต่ทุกคนก็ไม่เชื่อ ส่วนสองตายาย นอกจากจะไม่คิดจะเข้าไปรบกวนพญานาคตนนั้นแล้ว เขายังปกป้องไม่ให้ใครเข้าไปยังเกาะ เพื่อคิดจะขโมยไข่มุกพญานาคตนนั้นอีกด้วย ข่าวเรื่องไข่มุกพญานาครู้ถึงหูของชายหนุ่มพเนจรคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็คือผู้กล้าคนหนึ่ง เดินทางผ่านมายังเมืองนี้พอดี เขาได้ยินผู้คนพูดถึงพญานาคที่เกาะแห่งนั้นว่ามันดุร้ายและฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย ซึ่งคนเหล่านั้นก็ล้วนแต่โลภมาก ต้องการไข่มุกพญานาคที่ฝังอยู่ใต้ลิ้นของมัน แต่ก็ไม่มีใครได้กลับออกมาจากเกาะแห่งนั้นอีกเลย ชายหนุ่มต่างถิ่นรู้สึกท้าทาย อยากจะลองเข้าไปพิสูจน์ที่เกาะแห่งนั้นบ้าง ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน และไข่มุกพญานาคนั้นมีจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่คำร่ำลือ คิดแล้วเขาก็ไม่รอช้า รีบควบม้าเข้าไปยังหมู่บ้านริมน้ำแห่งนั้นทันที และเมื่อไปถึงหมู่บ้านแห่งนั้น เขาก็ได้พบกับสองตายายที่พยายามปกป้องพญานาค ชายหนุ่มจึงได้ถามทางไปยังเกาะแห่งนั้น แต่ทั้งสองไม่ยอมบอก และยังบอกอีกว่า อย่าไปยุ่งกับพญานาคตนนั้นเลย ปล่อยให้นางได้อยู่ในที่ของนางเถิด พ่อหนุ่ม อย่าไปยุ่งกับพญานาคตนนั้นเลยนะ นางไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่จะช่วยเหลือผู้อื่น ปล่อยให้นางได้อยู่ในที่ของนางเถอะ ไข่มุกอะไรนั่นไม่มีหรอก ผู้คนก็ลือกันไปเอง กลับไปเสียเถิด ข้าก็แค่อยากรู้ว่า มันเป็นอย่างที่คำร่ำลือกันหรือไม่เท่านั้นเอง ว่าแล้วชายหนุ่มคนนั้นก็กระตุกม้า มุ่งหน้าไปยังเกาะแห่งนั้นทันที เขาลัดเลาะไปในส่วนที่เป็นทางเชื่อมซึ่งเป็นป่าใหญ่ ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนัก เนื่องจากว่าสองตายายนั้นได้นำท่อนไม้ไปปิดทางเข้าออกทุกทาง เพื่อไม่ให้คนเข้าไปยังเกาะแห่งนั้นได้ เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มคนนั้นดูจะมุ่งมั่นที่จะเข้าไปยังเกาะแห่งนั้นให้ได้ สองตายายก็กระวนกระวายใจ เพราะดูแล้วชายหนุ่มผู้นี้ดูจะมีความเก่งกล้าสามารถ หากเข้าไปถึงที่เกาะแห่งนั้นได้ พญานาคตนนั้นก็คงจะเสียทีให้กับชายหนุ่มคนนี้เป็นแน่ ทั้งสองจึงได้รีบเดินทางไปยังเกาะ เพื่อเตือนให้พญานาคนั้นรู้ตัวว่ามีคนจะปองร้าย โดยการพายเรือเล็กๆไปอย่างเงียบๆ เมื่อขึ้นไปถึงเกาะก็ได้เรียกหาพญานาค แต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีวี่แววว่าพญานาคจะเลื้อยออกมา ทั้งสองจึงเดินเข้าไปยังถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของนาง ซึ่งทั้งสองนั้นก็ไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างใด เพราะมีความรู้สึกว่าพญานาคไม่ได้ดุร้ายอย่างที่ทุกคนเข้าใจ ตรงกันข้าม หากนางเป็นหญิงที่ถูกสาปตามคำร่ำลือจริง ก็ยิ่งน่าสงสาร ที่ใครๆก็จ้องจะเข้ามาทำร้าย เพื่อหวังจะเอาไข่มุกที่อยู่ใต้ลิ้นของนาง ทำให้นางอยู่ไม่เป็นสุข ถูกมนุษย์รบกวนตลอดเวลา ในขณะที่ชายหนุ่มคนนั้นก็ยังคงพยายามหาทางเข้าไปยังเกาะแห่งนั้นจนได้ เขาขี่ม้าเหยาะๆไปยังเกาะ สายตามองไปทั่วบริเวณ ป่าแห่งนี้เย็นยะเยือกคล้ายป่าดงดิบ ยิ่งเดินเข้าไปลึกก็ยิ่งหนาวสะท้าน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เท่าที่รู้มา พญานาคตนนี้เดิมทีเป็นหญิง แต่นางได้ถูกสาปให้เฝ้าไข่มุกที่อยู่ใต้ลิ้นของนาง นับว่าพญานาคตนนี้ช่างน่าสงสาร เขาจะช่วยแก้คำสาปนั้นได้อย่างไร ชายหนุ่มอยากจะช่วยนาง แต่ก็ไม่รู้จะช่วยวิธีใด ทางด้านสองตายายเมื่อเข้าไปถึงถ้ำก็ไม่พบพญานาค แต่กลับพบหญิงสาวคนหนึ่ง นอนป่วยอยู่ในถ้ำเพียงลำพัง สองเฒ่าจึงได้รีบเข้าไปดูอาการ ทั้งที่ไม่รู้ว่านั่นคือหญิงสาวที่ถูกสาปเป็นพญานาค ทั้งสองกุลีกุจอหาสมุนไพรบริเวณหน้าปากถ้ำมาต้มใส่หม้อดินที่วางอยู่บริเวณนั้น และนำมาป้อนให้นางกิน หนู กินยาหน่อยนะลูก จะได้หาย ดูสิ ตัวร้อนมากเลย หญิงชราได้ประคองหญิงสาวนั้นลุกขึ้นนั่ง แล้วนำยาสมุนไพรมาป้อนให้กับเธอ ตอนนั้นนางไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะนั่ง ยายจึงได้ประคองนางไว้ตลอดเวลา กินเสร็จก็ให้นางได้นอนพักผ่อนที่เตียงที่ทำจากหินขนาดใหญ่ แต่ปูรองด้วยผ้าขนสัตว์ที่หนานุ่มเพื่อความอบอุ่น ในคืนนั้นตากับยายจึงได้นอนค้างที่ถ้ำแห่งนั้น เนื่องจากว่าเป็นห่วงหญิงสาวที่กำลังป่วยหนัก ครั้นจะถามหาพญานาค นางก็ไม่มีแรงจะพูด ทางด้านชายหนุ่มก็ยังไม่เจอกับพญานาคตามที่ตั้งใจ แต่ในเวลานั้นบรรยากาศก็เริ่มมืดครึ้ม หากเดินทางต่ออาจไม่ปลอดภัย เขาจึงได้เดินหาที่พักค้างคืน แล้วก็ไปเจอโขดหินขนาดใหญ่ จึงได้อาศัยโขดหินนั้นเป็นที่หลับนอน ชายหนุ่มได้ก่อกองไฟให้ไออุ่น ซึ่งหนาวเย็นมาก ส่วนม้าของเขาก็ล่ามไว้ใกล้ๆกองไฟ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับมัน ในคืนนั้นเขาได้ฝันไปว่า มีชายชาราคนหนึ่งมายืนอยู่ตรงหน้า และบอกกับเขาว่า หากต้องการจะช่วยพญานาคตนนั้น ต้องทำให้นางโกรธ และต้องต่อสู้กับนาง เมื่อนางเผลอ ก็ให้ดึงไข่มุกที่ใต้ลิ้นของนางออกมาให้เร็วที่สุด พูดจบ ชายชาราคนนั้นก็หายไป ชายหนุ่มสะดุ้งตื่น และคิดว่าน่าจะลองทำตามที่ชายแก่คนนั้นบอก จากนั้นเขาก็นอนต่อจนถึงเช้า จึงได้ลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตาที่ลำธาร สายตาก็มองไปรอบๆ ทุกอย่างเงียบสงบ บรรยากาศก็ไม่ต่างจากป่าธรรมดาทั่วไป บรรดานกต่างก็พากันบินออกไปหากินตามปกติ จากนั้นเขาก็ได้เดินหาผลไม้ป่ามากินประทังความหิว และขี่ม้าเดินเหยาะๆไปเรื่อยๆ เพื่อตามหาพญานาคตนนั้น ส่วนพญานาคที่ตอนนี้เธอได้กลายเป็นหญิงสาวที่นอนป่วยอยู่ในถ้ำก็มีอาการดีขึ้น เกือบจะหายเป็นปกติ และได้เห็นสองตายายนอนหลับอยู่ข้างๆ เธอประทับใจท่านทั้งสองที่ได้ช่วยเหลือ พวกเขาช่างมีน้ำใจจริงๆ หญิงสาวยังไม่อยากปลุกจึงปล่อยให้ทั้งสองได้นอนเต็มที่ ส่วนเธอก็ได้ออกไปที่หน้าถ้ำเพื่อสูดอากาศยามเช้า แต่ในระหว่างนั้น เธอก็ได้หันไปเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง กำลังขี่ม้าเหยาะๆมุ่งหน้ามาที่ถ้ำแห่งนี้ ทำให้เธอไม่พอใจ เพราะคิดว่าคนพวกนี้ จะต้องเข้ามาเพื่อหวังไข่มุกอีกเป็นแน่ จึงได้กลายร่างเป็นพญานาคตัวใหญ่มหึมา และพ่นไฟ ใส่ชายหนุ่มที่กำลังมุ่งหน้ามา ตอนนั้นเธอเริ่มโกรธ และเลื้อยเข้าไปหาชายหนุ่มที่ยืนถือดาบจังก้าโดยไม่หวั่นเกรงใดๆ เข้ามาเลย เจ้าตัวร้าย ข้าจะตัดลิ้นเจ้าให้ขาดเลย เขาท้าพญานาคสาว ทางนี้ก็เพราะความหวังดี อยากจะช่วยให้เธอพ้นคำสาป เพราะเมื่อนางโกรธมาก นางก็จะพุ่งเข้าใส่ จังหวะนั้น เขาจะต้องรีบคว้าไข่มุกใต้ลิ้นและดึงมันออกมาให้ได้ พอถึงตอนนั้นพญานาคก็จะกลายร่างเป็นคนและพ้นคำสาป ซึ่งชายหนุ่มนั้นก็เชื่อตามที่ชายชราในฝันบอกไว้ ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนเสียงดังเข้าไปในถ้ำ ทำให้สองตายายที่กำลังหลับตื่นตกใจและรีบวิ่งออกมาดู แล้วก็ได้เห็นพญานาคกับชายหนุ่มต่างถิ่นคนนั้นกำลังต่อสู้กัน ไม่มีใครยอมใคร สองตายายจึงตะโกนให้ชายหนุ่มนั้นหยุด อย่าทำร้ายพญานาค ข้าหยุดไม่ได้หรอกตา ยาย ข้าต้องช่วยนางให้ได้ ช่วยยังไง นั่นเจ้ากำลังทำร้ายนางอยู่นะ หยุดเดี๋ยวนี้ สองตายายพยายามใช้ไม้ขว้างปาไปที่ชายหนุ่มคนนั้นหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่ยอมหยุด จนกระทั่งจังหวะหนึ่งที่พญานาคพลาดท่า ชายหนุ่มได้กระโดดเข้าไปดึงไข่มุกสีชมพูออกมาจากใต้ลิ้นของพญานาคได้สำเร็จ หลังจากไข่มุกหลุดจากลิ้นของพญานาคแล้ว ร่างนั้นก็ค่อยๆกลายร่างเป็นคน ซึ่งก็คือหญิงสาวที่ตายายป้อนยาสมุนไพรให้นั่นเอง นางล้มลงคล้ายจะหมดแรง ยายจึงรีบเข้าไปประคองนางเอาไว้ได้ทัน ยายหนูเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เพราะเองคนเดียวไอ้หนุ่มต่างถิ่น ข้าบอกแล้วว่าอย่ามารบกวนนาง รีบไปเดี๋ยวนี้เลย ตาได้เอ่ยปากไล่ชายหนุ่มที่มาทำร้ายพญานาค ทั้งที่เธออ่อนแออยู่ ชายหนุ่มจึงได้อธิบายให้ทั้งสองได้เข้าใจ ซึ่งหญิงสาวเธอก็รู้ตัวว่า บัดนี้เธอได้พ้นคำสาปนั้นแล้ว เพราะไข่มุกได้หลุดออกจากลิ้นของเธอได้สำเร็จ เพราะชายหนุ่มผู้นี้ เธอจึงได้ขอบคุณเขาอย่างมากที่ได้ช่วยเหลือ พร้อมกับขอบคุณตายายที่ได้ปกป้องเธอมาตลอด ข้าขอบคุณตากับยายมากนะจ๊ะ ที่ปกป้องข้าและช่วยเหลือข้ามาตลอด และยังช่วยเหลือข้าตอนที่ข้าป่วยอีกด้วย ไม่เป็นไรหรอกหนู เออ จริงสิ ว่าแต่หนูมีญาติพี่น้องที่ไหนหรือเปล่า ถ้าไม่มีใครไปอยู่กับตายายก็ได้นะ ได้ยังไงจ๊ะตายาย ข้าเป็นคนช่วยนาง นางก็ต้องไปอยู่กับข้าสิถึงจะถูก ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น สายตาก็มองไปที่หญิงสาวที่กำลังเขินอาย และต่อมาตายายก็รับเธอเป็นลูกบุญธรรม และให้เธอแต่งงานกับชายต่างถิ่นที่มาถอนคำสาปให้กับเธอด้วยความเต็มใจ จากนั้นเธอก็ได้เดินทางไปอยู่กับสามีที่บ้านเมืองของเขา ส่วนเกาะแห่งนั้นก็กลายเป็นเกาะธรรมดาที่ใครๆก็เข้าไปหาของป่าได้ ไม่มีอาถรรพ์หรือพญานาคอีกต่อไป ส่วนไข่มุกก็ได้สลายหายไปในที่สุด